ตอนแรกเขาเก็บของเขาอยู่คนเดียว ตอนนี้ก็มีเพื่อนทำคลิปด้วยก็เลยมีคนช่วยเก็บแล้วตอนนี้ เข้าป่าแล้วลืมลูกลืมผัวกันเลยนะคะพวกเรา นี่จ้ะ เห็ดเต็มเลยค่ะสวยๆก็ไม่ค่อยได้มีเวลาหาเห็ดไงตัวเอง
มีแต่จะไปเรื่อยนะพี่ มาโอ๊ยเสียคนนี้ คลิปหายไปไหน
คลิปหายจริงๆ <laughs> จริงๆหายแล้วจะ
เข้าไปดู
ถามนะมาเจอกันอีกคลิปนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน ก็เลย มาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ จ้ะ แล้วก็มีตะกร้าใส่เอาเห็ด หนังไก่ให้เพื่อนสาวไปแล้วนะคะ นี่จ้ะ แล้วก็มาเจอกันอีกคลิปนึงแล้วนะคะ นี่จ้ะขาสวยๆ เห็ดขาสวยๆนะคะนี่
มาเที่ยวมาเที่ยว
เก็บให้ตัวเอง เพราะว่าตากเยอะมันก็ไปไม่หมดตัวเอง ไปให้เขาชิมเห็ด
ไปชิมคนละนิดละหน่อย
เนี่ย
บอกคุณยายต่อยกลับเมืองไทยอยู่เพราะเขากลับทีเขาไป3 คนเพราะไม่รู้ใช่ไหม เดี๋ยวเข้าบ้าน
ใช่นั่นแหละ
จะได้อ้างได้ไงไม่ต้องเลือกตั้งสักที
กวนตีนหน่อย
ว่าแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละ มันตัวเลขจะตาย
หน้าด้านก็หน้าด้านขึ้นจริงๆ
อะไรก็ไม่เปิด ไม่เก็บไว้
แล้วเราก็ต้องฉีดวัคซีนกันอีกแล้ว มันไม่อยู่ได้ละ2 เข็มอ่ะ มันอยู่ได้แค่ระยะหนึ่งแค่นั้นเอง วัคซีนอ่ะ
บอกเราไม่มีอะไรห่วงเมืองไทย ไม่มีลูกมีเต้า มีแต่พ่อแต่แม่
ตัวเองเหรอ ก็ดีแท้ ไม่มีลูก
เขาก็ไม่อยากให้กลับเลยแหละ เราไม่มีใครส่งตังค์ให้ใช้
เขาว่า แน่แน่
ไม่พูดอะไรลูกไม่ต้องให้หรอกชายเขามีครอบครัวเขาก็ไม่เลี้ยงเนาะ
เป็นงั้นอ่ะ
เราเลี้ยงอ้าวเราไม่มีลูกมีเต้า น้องชายก็โสดอยู่2 หนุ่มแล้วให้พี่เลี้ยง เลี้ยงจะหาในบ้านกัน
มีไหม
หลอกแต่ตังค์อา มันเป็นพอมันหลอกตังค์แล้วก็ให้สาว
เริ่มเลย
เนี่ย สูงนี่ไหม เหมือนกันหมดเลย มันห่างๆมาเลย
ใช่
หายใจไม่ทัน บอกคิดถึงแม่สิ
คิดถึงแต่แม่คิดถึง
ชอบกินเห็ด
คนเมืองไทยเลย
เราชอบกินเห็ดจนคิดเลยถ้าเราไปอยู่เมืองไทยเราจะทำนู่น
เห็ดไอ้ ที่มันเป็นในตะข่ายอ่ะมันก็แพงนะตอนเนี้ย
อ๋อ ศึกษาทุกเห็ดเลย เห็ดตับเต่าก็ยังปลูกเห็ด
ขาวเหลืองสวย นี่จ้ะ เอออวบว่าขาเนาะ สวยมากเลยขาจ้ะ จ้ะ ขาสวยๆเลยนี่
เห็ดดำสดๆจะเอาไปหมก
อืม
ใบตองฉันมีใบตองอยู่ กรึบกรึบ
เก็บกระดึบ
ใช่
อืม
นับแต่ออกจากบ้านเลย
เนาะ
ถือว่าชั่วโมงเดียวเนาะเก็บ
ยังเก็บยังไม่ทันจะถึงชั่วโมงเลยมั้งเนาะ เราเก็บยัง
ว่าตัวเองไปหาเรา บ่ายโมงครึ่งเนาะ นี่3 โมง
ไม่ถึงบ่ายโมงครึ่งดี
ชั่วโมงนึงดีถ้าชั่วโมงนึงเก็บ
หอบแรกหอบแรกพี่น้อง นี่จ้ะ ตรงนี้ ขาใหญ่ๆ
นี่ก็สวย
โอ้ มีรอยตัด
มันอ่อนไง
อืม ดูดิค่ะ เพียบเลย
ใส่ดอกนั้นดอกเบลอเลย เลี้ยงแมว เลี้ยงแมว
อืม
ปวดท้องเข้าห้องน้ำเขาเลี้ยงที่ไหนเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาจ้ะ
อืม เขาก็ไม่มีลูกเหรอ แฟนตัวเองอ่ะ
บ้านอยู่คนละมุม
เหรอ มันขึ้นบนหญ้าเนาะ มันอวบ เออว่ะเต็มหมดเลย เก็บก่อนเก็บ
ออกตายน้ำเห็ด
คิดว่าจะเดินเลยไป ฝรั่งเขาใช้ตัดเอาเนาะ
ขาไหม
ดูดิ ขาไหม
ไม่มด เหลือเกิน
ขาเนี่ยโอ้โห ดูสิแม่ขานี่จ้ะนี่
ถือไปแล้วมันตอนนั้นเก็บไปขี้เกียจล้างเอาไปให้น้องไม่ชอบ มึงอยากได้มันไปล้างเอา ขาไม่เธอ อร่อย
นี่อีกสองดอกอ่ะ น่ะบน เห็ดหนังไก่
จะบ้าล้างเห็ด ข้างล่างดอกน้ำมันได้เห็ดดำเธอ
เออไปเดี๋ยวไปลงล่างโอ้ยสิพากันออกป่าได้บ่น้อ
เก็บเลย
<laughs> เจอยิ่งออกยิ่งเจอเห็ด <laughs> ห่วยยิ่งออกยิ่งเจอเห็ดแม่
เอวนะ
ปวดแล้วเอว
จับมือปวดเลยนะ
เก็บวางไว้ก่อน นี่จ้ะ ฝรั่งก็กินกันใส่
ใช่เขาเอาไปทำซอส
เนี่ยอันนี้ ไม่เห็นเลยข้างในนี่ เลย ตอนนี้เรามาเอาหนังไก่กันก่อนนะคะนี่ เรามาเจอดงเห็ดหนังไก่กันนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวก็ไปเอาเห็ดหนังไก่ เดี๋ยวให้เพื่อนสาวมาดูว่าจะเอาไหม คอนซนคอนซน
ใจเราให้คอนเขิน
โอ้หมดเลย เอาบ่นี่
เอาอยู่ จะแกงทำไม
เราให้ระดับหนึ่งบอกแล้วความอร่อยอ่ะ
คอนสนเนี่ยเอาผัดให้เขากิน
โอ้ยเห็ดอันนี้ก็เต็มเลย ขายาวๆโอ้โหนี่ นี่แม่ โอ้โหนี่แม่ นี่ เก็บขึ้นมาอย่างนี้เลย มาเอานี่เด้อ โอ้โหเนี่ยขายาวๆเลยตัวเอง นี่มาดู
ว่าจะไปเอาเห็ดหนังไก่ดงนั้นเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก็เลี้ยว ไอ้นี่ยังไม่หมดเลย นี่เด้อเราถอนวางไว้ให้นี่ แล้วก็นี้ด้วยไม่มีมีด
หายใจไม่ทั่วท้อง
คอยว่ามีมีดแม่
เห็ดงาม นี่ถุงฉันกลายเป็นเห็ดรวมมิตรเลย
เออ โทษนะ
ถุงนี้รวมมิตรเจ้าเลือก
รวมมีดไปแล้ว
งามค่ะ ตายตาย ดอกงาม แม่เจ้า
ข้างหลังด้วยเด้อนะ
ยังเนาะ
งานหนังไก่
เราจะเห็ดหนังไก่ไปก่อนตัวเห็ดดำเราต้องไม่เอาเห็ดดำแล้วเดี๋ยวไม่มีที่ฝากแล้ว
นู่นนะ โอเคโอเค
เพราะว่าเห็ดดำเราเยอะ
เห็ดดำก็สวยขามสวยอดไม่ได้
ไม่ขา
นี่ดูขาแม่
ขามันอร่อย
โอ้ยเดี๋ยวดูแม่ สับลาบไปแล้ว
เยอะๆเพื่อนส่งเพื่อน
เพื่อนสาวบอกสับลาบเลยนี่
บรอกโคลีใส่กุ้งให้ผัวเขาบอกว่าแบบนี้ แตกจ้าหรือจะแข็ง
แตกมันแตกง่ายต้องค่อยๆค่อยๆงัดมัน นี่ใจไหวที่ไหนล่ะ
เขาก็เก็บไป
โอดใจไหวที่ไหนล่ะดูดิ ขาสวยๆ นี่จ้ะ ขาสวยๆเลยจ้า นี่ เริ่มจะไม่สนใจเห็ดดำกันแล้วนะจ๊ะ
ไอ้งามก็เอาเยอะ
เห็ดหนังไก่หนังไก่ ได้บ่ได้บ่ หอบกันแล้วจ้ะ จ้ะ โอ้ย เดี๋ยวหอบ ไปเอาตะกร้ามาก่อนนะคะเก็บใส่ตะกร้าก่อน โอ้ยไม่มีใครยอมแพ้ใครเลยนะคะ ไม่มีใครแบบ บอกว่ากลับบ้านเฮ้อไม่มีเลยอะ
ตะวันตกดินแล้วยังไม่ออกจากป่าเลย
ว้าย เดี๋ยวเราต้องออกก่อน6 โมงแล้วเนี่ย เออ อุ้ย เยอะจริงๆเฮ้ย
ทำความสะอาดเห็นหนังไก่นี่ดูหนังจบเป็นเรื่องๆใช่ไหม
นี่จ้ะ
เธอ
ดำงามอยู่
อวบมาก
บวบก็เอา
อวบก็เอาค่ะป๊าด สวยสวย
สวยๆเลยตัวเอง
ป๊าดงามมันดีเด้
นั่นนะข้างหน้าเนาะ
ว้าว้า
หน้าตัวเองงามๆ เนี่ย
อยู่ในมอส อยากให้ดูอ่ะถ่ายสิในมือนี่
ขอหน่อย โอ้โห
สวยมากค่ะ
สวยมาก จ้ะ สวยสวยไหม
อีก 2-3 คลิปนี่นะปล่อยมานะเจ แชร์ไปให้ลูกหลานดู
จ้ะ
ป้าไปเก็บเห็ดมาเนี่ย
โอ้ย แบตจะหมดละได้คลิปนี้คลิปเดียว
แบตจะหมดใช่ไหม
แบตจะหมดซะแล้ว เจอเห็ดสวยๆกำลังเจอเห็ดสวยๆแบตหมด
ถ้าว่างวันอาทิตย์ นี่ฉันไปเป็นเพื่อนเธอได้นะเข้าป่า
ฮะ
ถ้าเป็นวันอาทิตย์ฉันพาเธอเป็นเข้าป่าได้สบายมาก
โอ้โห ไปเลยถ้างั้นวันอาทิตย์หน้า
เพราะวันที่เราหยุดไง
แล้วตัวเอง
ตายแล้วปิดอยู่แถวนั้น
แบตเตอรี่แดงแล้วจ้า เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วนะจ๊ะ แดงเหลียวแดงเหลียว
ดอกเห็ด
เดี๋ยวสงสัยต้องไปได้เก็บ จบที่บ้าน ใช้ไอ้นี่เอาใช้มือถือ จบนะคะ
เราไม่ได้ถ่ายเห็นหนังไก่ซุ่มนั่นเลยเนาะ มันซุ่มมันอยู่ไหน
แบตเตอรี่แดงแล้วแดงแล้ว เดี๋ยวก็จะออกกันแล้วค่ะ ไม่มีใครชวนใครออกเลย เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วเอ้ยจะต้องชวนออกแล้ว ชวนเพื่อนสาวออกนะคะ เก็บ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  เก็บสกะเก็บสกะ ขยุมนี่จ้ะ อึบนี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้าไม่ได้จบคลิปที่ป่านะจ๊ะ อีกตะกร้าหนึ่งอะจ้ะ เพราะว่าแบตหมดพอดีจ้ะแบตกล้องหมด นี่จ้า ไม่ได้จบคลิปที่ป่าหน้านี้นะคะเพราะว่าแบตหมดจ้า แบตกล้องหมดพอดี มาถึงบ้านมืดนะคะไปกินข้าวบ้านเพื่อนสาวมาก่อน นี่ดูขาเลยโอ้โห ไปกินบ้านข้าวบ้านเพื่อนสาวด้วยก็เลยกลับถึงดึกบ้านมืดเลยเอื้อย เพิ่งจะมาถึงบ้านทำกับข้าวให้คุณสวามี สุดที่รัก รักที่สุดอะไรก็ว่าไป <laughs> เอื้อยก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเอื้อยจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเอื้อยนะจ้าขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้นะคะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนปราศจากโควิดจ้า